ธรรมชาติที่แท้จริง สิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวเรา ที่เรามองเห็น ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ได้สัมผัส ล้วนมีอยู่เป็นอยู่ ตามธรรมชาติ ตามวิถีทางของมัน เมื่อไหร่ที่เราคิดและพูดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อนั้นเราได้เอาความคิดและคำพูด หรือที่เรียกว่าสมมุติปรุงแต่งของเรา ไปแทรกแซงธรรมชาติของมันแล้ว เมื่อเอาสมมุติปรุงแต่งคือความคิดและคำพูดของเราไปแทรกแซง ก็จะทำให้เรามองไม่เห็นความจริงตามธรรมชาติตามวิถีทางของมัน ถ้าอยากรู้ความจริง ลองมองดูสิ่งต่างๆ ลองฟังเสียง ลองดมกลิ่น ลองกินหรือสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เฉยๆ ไม่พูด ไม่คิด ลองทำดูนะคะ แรกๆอาจจะใช้เวลาสั้นๆ แล้วเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ท่านจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ